ไม่ต้องเกรงใจ มา มาสิ มากินด้วยกัน เฮ้ย ทุกคน ใครชอบกินส้มตำบ้าง ผมนี่โคตรชอบเลยส้มตำ เฮ้ย มา โอ้โห เอาเหลืองอยู่นะ โอ้ อร่อย เนี่ย มีกุนเชียงด้วย ผมโคตรชอบเลยอ่ะ ชอบกินส้มตำมากเลย มา มา ใครกินส้มตำบ้าง มาเลย มาเลย ไม่ต้องเกรงใจ มา มาสิ มากินด้วยกัน ไม่ต้องเกรงใจ ฮะ โอ้โห สะใจ